สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ สำหรับในตอนนี้เป็นตอนที่จะกล่าวถึง ผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวมฤตยู ที่มีผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีกุม จะส่งผลกระทบอย่างไรสามารถติดตามกันได้นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมธาตุลม เป็นผู้ที่ชอบการจับจ่ายใช้สอย ท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยจะหวงแหนทรัพย์สิน มุ่งมั่นทำในสิ่งที่ต้องรับผิดชอบได้ดี ชาวลัคนาราศีกุมมักจะมีเพื่อนฝูงที่หลากหลาย ทั้งความหลากหลายทางฐานะ ความหลากหลายของกลุ่มคนประเภทต่างๆในแบบที่คนลัคนาราศีอื่นๆทำไม่ได้แบบท่านนะครับ วันที่ 7 กรกฎาคม 2565 นี้ดาวมฤตยูก็จะโคจรเดินหน้าย้ายออกจากราศีเมษภพสหัชชะ เข้ามาเดินอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นภพพันธุของชาวลัคนาราศีกุม ระยะแรกก็จะเข้ามาเดินอยู่ในช่วงสั้นๆ จนกระทั่งถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ก็จะเดินโคจรย้อนกลับไปที่ราศีเมษอีกครั้ง แล้วก็จะโคจรเดินหน้ากลับมายังราศีพฤษภอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นเดือนเมษายน 2566 และในคราวนี้ก็จะสถิตอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นภพพันธุ ของชาวลัคนาราศีกุม และจะสถิตอยู่ยาวนานจนถึงประมาณกลางปีพ.ศ. 2572 นะครับ รวมเป็นระยะเวลาก็ประมาณ 6-7 ปีนับจาก กลางปีนี้ไป ดาวมฤตยูสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเมื่อมาสถิตอยู่ในภพที่ 4 จากลัคนาก็คือภพพันธุของชาวลัคนาราศีกุมนั่นเอง ในช่วงเวลานี้ท่านมักจะชอบการเปลี่ยนแปลง ที่พักอาศัย บางท่านก็ถึงขนาดซื้อบ้านพักอาศัยใหม่เลย บางท่านก็รีโนเวทบ้านเดิมจนแทบจำไม่ได้ ชาวลัคนาราศีกุมหลายท่านในช่วง 6-7 ปีนี้ มักจะกลายเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ติดบ้าน นอกจาก ช่วงเวลาที่กลับมาพักผ่อนเท่านั้นนะครับ บางท่านก็ถึงขนาดไปทำงานต่างจังหวัดเป็นเวลานานๆถึงจะกลับมาบ้านที่พักอาศัยปกติของตัวเองสักครั้งหนึ่ง ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเวลานี้หากท่านมีโครงการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านที่พักอาศัย เพื่อเป็นร้านค้าสำหรับขายสินค้าหรือสำหรับงานบริการ หรือท่านที่คิดจะเปิดเป็นสำนักงานเพื่อทำธุรกิจก็นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ถูกโฉลกกับช่วงเวลานี้ดีนะครับ ในช่วงเวลาที่ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในตำแหน่งนี้ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านจะมีโอกาสที่จะได้พบกับประสบการณ์แปลกๆในบ้านที่พักอาศัยของท่าน อาจจะรับรู้หรือรู้สึกได้ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร้นลับในบ้านที่พักอาศัยของท่านเอง ชาวลัคนาราศีกุมภ์บางท่านอาจจะรู้สึกว่าจู่ๆท่านก็มีสัมผัสพิเศษที่ลึกลับประหลาดๆขึ้นมา ชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านใดในพื้นดวงชะตาเดิมของท่าน ถ้ามีดาวศุภเคราะห์ สัมพันธ์โยกเกณฑ์ที่ดีกับลัคนาแล้วท่านก็จะมีโอกาส ที่จะ มีได้รับผลดีในด้านลาภผลต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินที่พักอาศัยหรือลาภผลในด้านของอสังหาริมทรัพย์โดยที่ท่านก็ไม่ได้คิดไม่ได้คาดฝันมาก่อน สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์ควรต้องระวังก็คือความยุ่งยากวุ่นวายที่เกิดขึ้นในบ้านที่พักอาศัย อาจเกิดขึ้นเนื่องจากสภาวะการเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติผู้ใหญ่ของท่านที่พักอาศัยอยู่หรืออาจเกิดขึ้นจากการหงุดหงิดมีปากมีเสียงกันระหว่างชาวลัคนาราศีกุมภ์เองนะครับคือตัวท่านเอง กับญาติผู้ใหญ่ที่พักอาศัยอยู่ร่วมกัน หรือบางทีอย่างน้อยก็มีเหตุวุ่นวายเล็กๆน้อยๆจากแมลงหรือสัตว์ต่างๆนะครับอาจจะเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานเข้ามารบกวนในบ้านที่เป็นที่พักอาศัยของท่าน อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์ต้องระวัง ก็คือความยุ่งยากวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นกับที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ของท่าน เช่นถ้าท่านมีที่ดินเปล่าของท่านนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็อาจจะถูกคนอื่นเข้ามาใช้ประโยชน์ หรือท่านเองก็มีกรณีพิพาทกับญาติพี่น้องในเรื่องของทรัพย์สินมรดกเป็นต้น ชาวลัคนาราศีกุมภ์จึงควรนะครับตรวจตราดูแลทรัพย์สินของท่านเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน รวมทั้งการพูดคุยเจรจากับญาติพี่น้องในกรณีที่เกิดเหตุนะครับเพื่อการประนีประนอมในเรื่องทรัพย์สินมรดกจะดีกว่าการที่จะไปฟ้องร้องกัน ชาวลัคนาราศีกุมภ์ที่ในช่วงเวลานี้ยังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน ก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านอาจจะต้องห่างไกลหรือพลัดพรากจากพ่อแม่หรือผู้ปกครองของท่าน อาจเป็นพ่อแม่หรือผู้ปกครองที่จำเป็นต้องเดินทางไปทำงาน ต่างจังหวัดนะครับ นานๆถึงจะได้กลับมาที่บ้านสักครั้งหรือไม่ก็เป็นชาวลัคนาราศีกุมภ์เอง ที่ยังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนท่านต้องเดินทางไปเรียนต่อในสถานที่ที่ไกลไปจากบ้านที่พักอาศัยอยู่โดยปกติของท่าน สรุปรวมสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับเรื่องที่ท่านต้องระมัดระวัง ในช่วงเวลา 6-7 ปีนี้มากที่สุดก็เป็นเรื่องที่ เรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวท่านนั่นเองซึ่งเป็นเรื่องที่ สำคัญของชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านต้องเอาใจใส่ดูแลให้ดีที่สุด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของบ้านที่พักอาศัยบุพการีหรือญาติผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิด เรื่องของที่ดินเรื่องของรถหรือทรัพย์สินต่างๆที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมแต่ละท่านก็จะมีโอกาสในการประสบพบกับเรื่องราวต่างๆ ตามคำพยากรณ์ที่กล่าวมาแล้วแตกต่างกันไปบ้างตามพื้นดวงเดิมของแต่ละท่าน ดังนั้นนะครับชาวลัคนาราศีกุมหากสนใจรายละเอียดในดวงชะตาของท่าน ท่านก็ควรหาโหรช่วยตรวจพื้นดวงชะตาเดิมของท่านประกอบไปด้วย เพื่อดูความสัมพันธ์ของดาวศุภเคราะห์ต่างๆกับลัคนา ในพื้นดวงเดิมของท่าน ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับได้เข้าใจคำพยากรณ์ที่เป็นภาพกว้างๆได้มากขึ้น สุดท้าย สิ่งที่อยากฝากชาวลัคนาราศีกุม ไว้ก็คือโดยปกติแล้วท่านเป็นชาวลัคนาราศี ที่มีจิตใจชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นอันดับต้นๆนะครับใน12ลัคนาราศีทั้งหมดอยู่แล้ว ดังนั้นหากท่านมีเรื่องราวกระทบกระทั่ง กับญาติพี่น้องในเรื่องของบ้านที่พักอาศัยที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ก็ขอแนะนำว่าลองใช้คุณสมบัติในการเป็นคนใจกว้างชอบช่วยเหลือผู้อื่นของท่าน เข้ามาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นน่าจะช่วยให้ท่านลดข้อขัดแย้งหรือข้อพิพาท ในกลุ่มญาติพี่น้องลงไปได้มากแน่ๆนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านประสบกับความสุขความเจริญได้รับผลสำเร็จ ในทุกๆด้านที่ท่าน ปรารถนานะครับ ส่วนในตอนหน้า จะเป็นเรื่องราวของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวมฤตยู ที่ส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีมีนที่ ยังคงเหลือเป็นลัคนาราศีสุดท้ายนะครับ แต่ในตอนหน้าก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าจะยังไม่ใช่ตอนสุดท้ายของ ซีรีส์นะครับชุดผลกระทบจากการย้ายราศีของดาวมฤตยู เพราะทางช่องสาระสำราญได้เตรียมตอนพิเศษเอาไว้สำหรับท่านที่สนใจติดตามเป็นการปิดท้ายซีรีส์ชุด ผลกระทบ จากการโคจรย้ายราศีของดาวมฤตยู ซึ่งจะมีการโคจรย้ายราศีอีกครั้ง ในอีก7ปีข้างหน้าคือประมาณกลางปี 2572 นั่นเอง ผู้ที่สนใจนะครับสามารถติดตามตอนพิเศษได้ในเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ